มะเร็งท่อน้ำดีรู้ป้องกันก่อนที่จะสายเกินแก้ค่ะ วันนี้เรามาศึกษาเรื่องของมะเร็งท่อน้ำดีนะคะ ซึ่งเป็นอีกหนึ่งมะเร็งที่มีผลกระทบกับสุขภาพแล้วก็ร่างกายเราเป็นอย่างมากนะคะ นี่ก็คือตับนะคะ ท่อน้ำดีก็จะอยู่ด้านล่างบริเวณนี้นะคะ ก็ดูลักษณะและอาการที่ผิดปกติและก็กลไกที่เกิดขึ้นนะคะ มะเร็งท่อน้ำดีเป็นก้อนเนื้อร้ายที่เกิดจากเซลล์เยื่อบุผนังของท่อน้ำดีนะคะ ซึ่งรวมถึงท่อน้ำดีภายในตับและท่อน้ำดีภายนอกตับ พบในเพศชายมากกว่าเพศหญิง ผู้ป่วยส่วนใหญ่จะมีอายุ สี่สิบ ปีขึ้นไป ในประเทศไทยโรคนี้เป็นปัญหาทางสาธารณสุขสำคัญของภาคตะวันออกเฉียงเหนือ เพราะว่าเชื่อว่าสาเหตุเกิดจากการรับประทานอาหารกลุ่มปลาน้ำจืดแบบดิบๆ ทำให้ได้รับตัวพยาธินะคะ โดยเฉพาะตัวอ่อนของพยาธิใบไม้ในตับนะคะซึ่งเป็นอุบัติการณ์ที่สูงสุดมากในภาคอีสานเรานะคะ ชนิดของมะเร็งท่อน้ำดีนะคะ มะเร็งท่อน้ำดีสามารถแบ่งออกตามตำแหน่งของโรคมะเร็งได้สองชนิด คือมะเร็งท่อน้ำดีภายในตับ เกิดจากเซลล์ของเยื่อบุท่อน้ำดีในตับขยายออกสู่เนื้อตับด้านข้างนะคะ ทำให้มีลักษณะคล้ายมะเร็งตับ จึงเป็นโรคที่ถูกวินิจฉัยผิดว่าเป็นมะเร็งตับ มะเร็งท่อน้ำดีภายนอกตับจะเกิดที่ท่อน้ำดีใหญ่ตั้งแต่ขั้วตับจนถึงท่อน้ำดีส่วนปลายนะคะ มะเร็งชนิดนี้จะทำให้เกิดการอุดตันของท่อน้ำดี ส่งผลให้ผู้ป่วยมีอาการตัวเหลืองตาเหลืองนะคะ สาเหตุของการเกิดมะเร็งท่อน้ำดี อาการของท่อน้ำดีอักเสบเรื้อรัง อาการอักเสบเรื้อรังเป็นเวลานาน พื้นฐานของการเกิดโรคมะเร็งท่อน้ำดี เพราะโรคที่มีการตรวจพบและมีความเกี่ยวข้องกับมะเร็งท่อน้ำดี จะทำให้เกิดอาการท่อน้ำดีอักเสบเรื้อรัง นิ่วในท่อน้ำดีหรือถุงน้ำดีประมาณ ยี่สิบถึงห้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะคะ ของผู้ป่วยมะเร็งท่อน้ำดีจะเป็นนิ่วในท่อน้ำดีหรือในถุงน้ำดีก่อน ดังนั้นจึงเห็นว่าจะเกิดการอักเสบเรื้อรังของถุงน้ำดี แล้วก็ท่อน้ำดีทำให้เกิดเป็นปัจจัยเกิดโรคมะเร็งนั่นเองนะคะ ท่อน้ำดีผิดรูปร่าง อาการของท่อน้ำดีขยายมาตั้งแต่เกิด การมีซีสต์ในท่อน้ำดีมาตั้งแต่เกิด จะทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงเป็นเซลล์มะเร็งได้ง่าย เมื่อการไหลเวียนของท่อตับอ่อนและท่อน้ำดีผิดปกติของเหลวจากตับอ่อนจะย้อนเข้าไปในท่อน้ำดีนะคะ คือไหลย้อนกลับเข้าไป ซึ่งทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงบริเวณเยื่อบุผิวท่อน้ำดีเป็นสาเหตุสำคัญที่ทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงจนกลายเป็นเซลล์มะเร็งนะคะ อันนี้ก็คือท่อน้ำดีผิดปกตินะคะ ตั้งแต่เกิดนะคะ ต่อมาโรคพยาธิใบไม้ในตับนะคะ เนื่องจากการกินปลาดิบนะคะ อาหารดิบ จะทำให้เกิดโรคพยาธิใบไม้ในตับ และเกิดการติดเชื้อที่ทางเดินน้ำดี ภาวะคั่งของน้ำดี เกิดผังผืดรอบท่อน้ำดี และท่อน้ำดีงอกขยายขึ้น เป็นลักษณะที่สำคัญของการเกิดโรคมะเร็งท่อน้ำดีนะคะ ว้าว น่ากลัวนะคะ คนภาคอีสานเรารับประทานอาหารดิบต้องระวังนะคะ ปัจจัยเสี่ยงในประเทศไทยนะคะ การเกิดมะเร็งท่อน้ำดีโดยเฉพาะภาคตะวันออกเฉียงเหนือหรือภาคอีสานเราได้แก่การรับประทานปลาน้ำจืดแบบดิบๆ ทำให้ได้รับตัวอ่อนของโรคพยาธิใบไม้ในตับ ซึ่งจะเจริญเติบโตอยู่ในท่อน้ำดีสำหรับปัจจัยเสี่ยงอื่นๆที่อาจมีผลทำให้เกิดมะเร็งท่อน้ำดีมีดังนี้ ภาวะท่อน้ำดีอักเสบเรื้อรัง โรคของท่อน้ำดีนะคะ มีนิ่วในตับ แล้วก็โรคทางพันธุกรรมผิดปกติแต่กำเนิดนะคะ เช่นโรคมีถุงน้ำผิดปกติในระบบทางเดินท่อน้ำดีนะคะ อันนี้ก็เป็นปัจจัยเสี่ยงนะคะ ที่ทำให้เกิดภาวะอาการของมะเร็งท่อน้ำดีนะคะ อาการของมะเร็งท่อน้ำดีในระยะเริ่มแรกเนี่ยก็บอกไว้ก่อนนะคะ ไม่ค่อยมีอาการ แต่เมื่อลุกลามมากขึ้นแล้วจึงจะแสดงอาการ เช่นอาการตัวเหลืองตาเหลือง ซึ่งเกิดจากการอุดตันของท่อน้ำดี มีอาการไม่สบายในท้อง อึดอัดแน่นท้อง ปวดท้องส่วนบนบริเวณใต้ชายโครงขวา และอาจมีอาการปวดหลังและไหล่ร่วมด้วย มีไข้ไม่ทราบสาเหตุ คันบริเวณผิวหนังทั่วร่างกาย อุจจาระมีสีซีดและปัสสาวะมีสีเข้ม เหนื่อยอ่อนเพลีย เบื่ออาหาร น้ำหนักตัวลดลงคลื่นไส้อาเจียน คลำหน้าท้องดูจะพบภาวะตับโตร่วมด้วยนะคะ การวินิจฉัยโรคท่อมะเร็งน้ำดีนะคะ ก็คือ เราจะต้องซักประวัติและตรวจร่างกายนะคะ มีการตรวจเลือดดูการทำงานของตับและสารบ่งชี้ของมะเร็ง การตรวจอัลตราซาวด์ตับและช่องท้องส่วนบน การตรวจเอ็กซเรย์คอมพิวเตอร์ ซี ที สแกนนะคะ การตรวจคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าหรือ เอ็ม อาร์ ไอ นะคะ ก็ เป็นเบื้องต้นแล้วก็มีการวินิจฉัยเพิ่มเติมนะคะ ก็คือการตรวจทางห้องปฏิบัติการเพื่อตรวจความผิดปกติการทำงานของตับนะคะ ตรวจการทำงานของตับและช่องท้องส่วนบน ตรวจเอ็กซเรย์คอมพิวเตอร์ แล้วก็เอ็กซเรย์แม่เหล็ก นะคะ แสดงให้เห็นการขยายของท่อน้ำดีนะคะ ที่จะบอกว่าตำแหน่งและขอบเขตของทางเดินท่อน้ำดีถูกอุดตันอย่างไรนะคะ จากการตรวจสามอย่างนี้นะคะ แล้วก็สามารถแสดงลักษณะการเปลี่ยนแปลงทางกายวิภาคของท่อน้ำดีและก้อนเนื้องอกอย่างแม่นยำส่วนการตรวจ อี อาร์ ซี พี นะคะ สามารถเข้าใจพยาธิสภาพทั้งหมดของทางเดินท่อน้ำดีได้เลยว่ายังสามารถเก็บทางเดินน้ำดีและเซลล์มะเร็งที่เป็นท่อน้ำดีปล่อยออกมาได้โดยตรงหรือไม่นะคะ ถ้าไม่ได้ก็ต้องผ่าตัดออกนะคะ เอาออกทั้งหมดนะคะ โดยการวิเคราะห์จากผลของ อี อาร์ ซี พี สำหรับการรักษาโรคมะเร็งท่อน้ำดีนะคะ แพทย์จะพิจารณาถึงปัจจัยต่างๆ ทั้งขนาดตำแหน่งลักษณะของเซลล์นะคะ มะเร็งที่เกิดขึ้น ระยะของโรค การกระจายของโรคมะเร็งนะคะ สุขภาพโดยรวมของผู้ป่วยก็จะเป็นอีกหนึ่งปัจจัยที่จะสนับสนุนเพื่อวางแผนการรักษาที่ดีที่สุด ให้เหมาะสมกับผู้ป่วยแต่ละรายนะคะ การผ่าตัดจะเป็นการรักษาหลักของโรคมะเร็งท่อน้ำดี ส่วนการผ่าตัดเนื้องอกเป็นวิธีการรักษามาตรฐานที่ได้ผลดีเพื่อเพิ่มอัตราการรอดชีวิตของผู้ป่วยได้นะคะ การผ่าตัดระบายท่อน้ำดีในกรณีที่ผู้ป่วยนะคะ สามารถคาดได้ว่านะคะ ถ้าผ่าตัดเนื้องอกได้ในขณะที่ผ่าตัด ถ้าไม่พบรอยโรคก็ไม่สามารถผ่าตัดออกได้ แต่ควรได้รับการผ่าตัดระบายท่อน้ำดีเพื่อรักษาอาการคันและตัวเหลืองตาเหลือง ซึ่งเกิดขึ้นในผู้ป่วยนะคะ มันเป็นความทุกข์ทรมานนะคะ ทั้งคันทั้งเหลือง แล้วก็ มีภาวะซึมด้วยนะคะ แล้วก็นอนไม่เต็มที่ ส่วนการส่องกล้องตรวจรักษาท่อน้ำดีนะคะ ท่อทางเดินน้ำดีและตับอ่อนนะคะ เป็นใช้ในกรณีที่ไม่รักษาไม่สามารถรักษาการผ่าตัดด้วยเนื้องอกออกได้นะคะ คือผู้ป่วยผู้ป่วยเนี่ยไม่สามารถเข้ารับการผ่าตัดได้ทั้ง ในกรณีนี้ก็เลยใช้วิธีการส่องกล้องตรวจรักษาท่อน้ำดีนะคะ แล้วก็รักษาตับอ่อนไว้นะคะ ส่วนเคมีบำบัดหรือรังสีรักษาใช้ในกรณีที่ไม่สามารถผ่าตัดเอามะเร็งออกได้หมด หรือใช้ในการรักษาหลังผ่าตัดเพื่อเพิ่มโอกาสการหายขาดนะคะ อันนี้ก็คือ เป็นการปิดนะคะ เป็นเป็นการปิดหลังผ่าตัดเอาเซลล์มะเร็งออกนะคะ แล้วนะคะไม่สามารถเอาออกได้ทั้งหมดเพราะมีผลกระทบกับอวัยวะอื่นๆ ก็ต้องมีการใช้เคมีบำบัดหรือรังสีรักษาต่อไป แล้วก็มีการติดตามผลการรักษานะคะ ผู้ป่วยควรได้รับการติดตามผลการรักษาโดยวิธีการสังเกตอาการนะคะของตนเอง ก่อนมาพบแพทย์ก่อนนัดก็ได้นะคะ ถ้ามีอาการผิดปกติ การที่หมอจะสั่งตรวจอัลตราซาวด์หรือเอ็กซเรย์คอมพิวเตอร์เนี่ยก็จะประเมินผลการรักษาทุก สามถึงหก เดือนจนครบ สอง ปีนะคะ ในผู้ป่วยที่มีการผ่าตัดไปแล้วนะคะ หรือมีการเข้าเคมีบำบัดหรือรังสีรักษาไปแล้วนะคะ อันนี้ก็เป็นการรักษา โรคมะเร็งท่อน้ำดีนะคะ เราต้องรู้เท่าทันนะคะว่ามะเร็งท่อน้ำดีเนี่ยสามารถรักษาให้หายขาดได้ไหมนะคะ แล้วก็มีการลุกลามของโรคมีภาวะแทรกซ้อนอย่างไร และอุบัติการณ์ก็คือในภาคอีสานเราเจอเยอะเพราะว่าการรับประทานปลาน้ำจืดดิบนี่เองนะคะ ซึ่งทำให้พบโรคพยาธิใบไม้ในตับเข้ามา กระทบต่อการทำงานของตับและท่อน้ำดีนะคะทำให้เกิดการอุดตันแล้วก็เกิดการ มีปัญหาแทรกซ้อนใหญ่หลวงขึ้นไปเรื่อยๆนะคะ ก็อยากให้ทุกท่าน พิจารณาดูจุดนี้นะคะ เพราะว่าเราอยู่ภาคอีสานเราก็รู้อยู่ว่าการรับประทานอาหารดิบ นะคะ นอกจากจะมีพยาธิเข้าไปแล้วนะคะ ก็ยังก่อให้เกิดรอยโรคต่างๆ ที่เป็นอันตรายตามมาอีกเยอะแยะนะคะ ก็รู้เท่าทันโรคก็ป้องกันไว้ก่อนดีมากกว่านะคะก็อยากปกป้องทุกท่านให้ห่างไกลจากโรคร้ายทั้งหมด สำหรับเนื้อหาในวันนี้ถ้ามีข้อผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ ข้อมูลดีๆ และติดตามคลิปวิดีโออื่นๆได้ที่ YouTube Hug Health and Herb นะคะ แล้วฝาก ส่งต่อสิ่งดีๆเป็นสะพานบุญช่วยกันนะคะ กดไลค์กดแชร์ค่ะ ฝากไว้ด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ก็ขอให้ทุกท่านมีความสุขสุขภาพแข็งแรงสวัสดีค่ะ